ตาเนาะ
อืมนี่ <laughs> ได้คลองใหม่แล้วนะ ไฟฟ้าแบบไร้สาย อืมประกอบเป็นอยู่หรอวะ หืม
สองแสนเด้อ
อืม เอาไปซื้อหยังนะเงินสองแสนนี่ซื้อหยังบัดนี่
เอาไว้ซื้อขนมให้ลูก
เอาไปซื้อขนมให้ลูก อืมเอาไปขุดจิหล่อจากมือ เอากลับมาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องครอบครัวทั้งผู้แหละ อ่าที่บ่แอนเดินทางมามื้อน่ะเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็พอดีว่าอ้ายเพิ่นก็อยากเห็นเนาะพี่น้อง ก็เลย พาเพิ่นไปอีก อ่ะ
เดินทางต่อ
ไป ย่างพอย่าง อ่า
เอาเอาขนมมา
<laughs> บ่กล้าเอาบ่ไปได้ก็ได้บ่มีผู้เอา
เอา
<laughs>
ยายยังหวะ ตัวกาก็มูเอาไปอีกตัวกาก็มูนี่เอาเอาไปเลยตัวกาก็มู
อืม อืม
โอ้ยบ่ได้เอาเสือมานำบ่
เด้อเขาอัดเลย
บ่ ยังก่อน
น่าถือให้เดี๋ยวเขายอมบ่แพ้นะ
อ่ะ
ไปเจ้าสิไปเอาอันนั้นบ่เอาเครื่องไหมไปเอาเครื่อง
เอา ติดไว้ก่อนก็ได้ เอากลับมาอีกครอบครัว นี่ก็เดินทางมาเป็นครั้งที่สองแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งมามื้อนี้ก็มากับไอ้นันเพิ่นกับพ่อเพิ่นอีกคือเก่าเนาะอ่าหวัดดีพ่อ หวัดดี เอ่อ ตั้งหัวแล้วก็มาไกลเด้พี่น้องเอ้ย อยากมาเห็นครอบครัวเพิ่น อันนี้ก็เฮือนเพิ่นคือกันนี่เด้นี่ เพิ่นอยู่กับกับผัวน่ะ
อ่ามื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับบ่าวแอนคือเก่าเนาะ
เออโอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีกับยูทูบเบอร์
อ่ะมากับไอ้นันเพิ่นสบายดีได้อเด้อ
สปลาวสวรรณเขตเนาะ
นี่แหละ
ส่วนเพิ่นพามา
ฮะ แม่นครอบครัวนี่แหละ โอ้
โอ้ยมันก่อนผมสิจับตังกันบ่ลง <laughs> สบายดีเด้อทุกคน
<laughs> เอา
อ่ามื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับบ่าวแอนเนาะ
โดยสบายดีเด้อโดยโดย
ยูทูบเบอร์สปลาว เห็นเพิ่นลงคลิปแล้วก็เลยติดต่อหาเพิ่นเพิ่นพามาเนาะ
อ่ะ โอ้ เพิ่นอยู่
อันนี้บอกงานเพิ่น
แม่นเฮือนเพิ่นแหละนี่
ข้อยเบิ่งในไอ้ ข้อยเบิ่งใน YouTube เจ้านั่นคือจังหลังใหญ่ตัวนี้ <laughs> มาฮอด
หาง่ายกว่านี้บ่
เออก็มาฮอดหลังน้อยๆนี่
พอมันเป็นมุมกล้องดิ
โอ้ นี่บ่เฮือนเจ้านี่
<laughs> โอ้ทั้งลูกเพิ่นก็นอนได้พออยู่เทิง
อื
นอนแล้วเพิ่น
มนอนบ่
อ่า
เอาเฮ็ดครัวจังได๋เฮ็ดอันนี้บ่ครัวเพิ่น
คู่ครัวเพิ่นแหละอยู่หลุมนี่
โอ้
<laughs> ครัวเพิ่นอยู่หลุมนี่แหละ อ่ะ หัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออเฮือนสภาพเฮือนเพิ่น
อ่ะ
เสาเสาสี่ต้น
สบายดี อืม
อ่าบ่าวแอน เอาไม้เอาไม้ใส่เพิ่นบ่
ไม่ทางตากันนี่เนาะ แนวตักอึ่งบ่นี่นะ ฮะ บ่ ไปตักอึ่งบ่คืนนี่ <laughs>
อ่านี่เอาเอาไม้เพิ่นนะ
อืม เอาลงก่อนเนาะอ่า เอาติดไม้ให้เพิ่นแหน่เด้อ
นี่ไม่ยัง
เบ็ด เบ็ดเด้อนี่
ตกลงมาจากนี้
โอ้เบ็ด
อยู่ผู้เดียวบ่
จักเป็นมันสิลุก
สามคนพ่อแม่ลูก อืม
สามคนพ่อแม่ลูกนั่นแหละเพิ่นอยู่ ชื่อเจ้าชาวหยังก็ค่อยลืมแหละ
ถูกต้อง
อ่าชาวตองเนาะพี่น้องอายุสิบแปดปีได้นี่
อ๋อ
อืม
เจ้าชื่อตอง
แม่นชาวใบตอง
เป็นเป็นฝาแฝดบ่
บ่
บ่
<laughs>
วันฝาแฝดสามคนจังได้ชื่อตอง
เออ
มันต้องสามคนนะจังชื่อ
<laughs> กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้กิน ลูกบ่นอนอยู่เทิงน่ะ
โดย
เออทางผัวเพิ่นไปไสน่ะ
เราไปเลย
ไปไสน่ะ
ไปหาปลา
มาเอาขนมเด้อ
ไปหาป่า อืม
ไปร้านรับขนมไปเหรอ
มาเอาขนมมา
เฮ้ย
หลายๆบ่เพิ่นไปหาป่าน่ะ
บ่
เออ
เอาฝากในบ่าวแอน <laughs> เอาขนมให้เด็กหน่อยก่อน
เออเนาะ อืม
ไปร้าน
หาป่า
ไปมาป้อนหมูได้หลายกูหมูเอา
อืม
ไปมาป้อนหมูได้หลายกูหมู
อืมอืม นี่แหละทางพ่อเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามเจ้านี่เพิ่นเห็นคลิปเจ้านี่
หมูได้หลายกูหมู
เออ เพิ่นมีของมาฝากพร้อม
หอดก้อนครับ
ทายดูเจ้ามีหยังในมือเพิ่นน่ะ
หอดก้อนกันไง
ฮะ
เอาตัวนี้ไปแบ่งมันกันสันหอดปอบ
โซลาร์เซลล์ เพื่อนจะมีไฟฟ้าอยู่บ่
ตัวละอัน
เอาอยู่บ่ซะ
เอา
คันบ่เอาเลยจะเอากลับเมือได้นี่
ตัวละอันยกกันเด้อเอาฮ้อนผม
บ่เอา
เอา
เอาเออระหว่างให้เลือกเข้ากับโซลาร์เซลล์นี่เอาตัวใด
เขาก็เอาซาลาเซลก็เอา
จะได้บ่ช่อง
โดย
โอ้ <laughs> ยังได้บ่ช่องก็จะให้บ่ช่อง เออแล้วก็มีเสื้อผ้ามาให้เลือกพร้อม มักตัวใดก็เอาเออ ถ้าว่ามักเออ เอาใจพ่อเพิ่นมอบให้ทางพ่อจะมอบให้เพิ่นเลยบ่พ่อ เอานะโซลาร์เซลล์นำพ่อนะ
แม่นโซลาร์เซลล์
เออ เอามาเอามาเอาเพิ่นแหน่เพิ่นรอดเขายากนะ อืม
ตัวนี้ไม่ไฟฟ้าเนาะ
อืมนี่ <laughs> ได้ของใหม่แล้วนะ ไฟฟ้าแบบไร้สาย อืมประกอบเป็นอยู่หรอวะ หึ
โดย
ถ้าบ่เป็นก็ให้เพิ่นประกอบให้เด้อ
งุ้มงุ้มเอา นี่เด้อ
<laughs> แล้วก็มีข้าวนำแน่นี่เด้
อืม
อ่า
เอา ถุงบักใหญ่เขานี่ ถุงแบบใหญ่เลยเอา
อืม
เจ้าได้ถุงใหญ่ก็มูเลยสิสิให้มานี่
<laughs>
ถุงใหญ่
เออ
เสื้อผ้านี่ก็เลือกเอาเด้อเอาเอาไปเบิดโลด
อ่า เลือกเอาเออ
บ่ต้องเลือกเอาไปเบิดโลด
เพราะว่านี่แหละเสื้อมือสองเด้อเสื้อก็เด้อเพิ่นฝากอยากมาซอยเรือนี่แหละ
อืมเอาครับเอาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะเดี๋ยวแต่สิซื้อสองแสนเด้อ
อืม อืม อืมเอาไปซื้อหยังน่ะเงินสองแสนนี่ซื้อหยังบัดนี่
เอาไว้ซื้อขนมให้ลูก
เอาไปซื้อขนมให้ลูกอืมให้ไปขุดจิหล่อจักมื้อจังได้สองแสน
อืมเอามือพุ่น
ห้าหกมื้อบ่
โดยอันนี้บ่ได้ไปค่อยเจ็บอังลัง
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้น่ะอืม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 เงินสองแสนโอ้เผื่อจะหาได้กับขุดจิหล่อก็เนาะอืมนี่แหละเนาะพี่น้องครอบครัวเฮือนซานเพิ่นอ่าบ่แม่นมาเห็นแรกๆก็ป๊าดโธ่บ่ได้คิดได้ว่าเป็นเฮือนเพิ่น
คิดว่ามันเฮ็ดหม้องเก็บของเนาะ
แม่น
เก็บเครื่อง
คนบ่มีก็บ่มีเอ้ยได้พี่น้องเอ้ยนะพาเฮือนก็ได้แบบนี้แหละนี่ข้าวสามกิโลนี่กินได้จักมื้อนี่
ห้าหกมื้อ
ห้าหกมื้ออืมบ่กินสามคนเนาะ
โดย
ผัวแน่ลูกแน่ลูกนี่กินบ่หลายดอกเนาะ
บ่หลาย
<laughs> มีแต่แม่กับพ่อหั้นแหละเนาะอ่าสิกินหลายก็ได้บ่อนเพิ่นดังฟืนดังไฟก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมโต้
เรือนนี่เราตั้งเฮ็ดให้มันเซแนวนี้เลยบ่หรือมันเซเอง
มันเซแล้ว
มันเชเองบ่
<laughs> ว่าตั้งเฮ็ดแนวนี้ว่ามันว่าเจ้างามแนวนี้บ่ซั่นเนาะ
<laughs> เสาก็คือบ่เอาเสาใหญ่ๆแน่
บ่มี
บ่มีโอ้เสาก็เสาน้อยเกินเห็นว่าก็ได้ <laughs> เฮ็ดก็เฮ็ดสูงโพดเฮ็ดต่ำๆมันจังบ่ย้านตกอันนี้ค่อยขึ้นไปมื้อหน้าค่อยยังย้านตก
ยามเฮ็ดกินก็อยู่นี่เลยบ่
เลย
โอ้
กินอยู่ตารางในใช้หวดป้านให้นี่เอาขึ้นไว้เทิงเฮือน
เลย
นึ่งข้าวแล้วเอาขึ้นไว้เทิง
เลย
อืมถ้วยบ่วงเอาขึ้นไว้เทิง
เลย
เออๆๆๆนี่แหละแกะเบิ่งดูโซลาร์เซลล์น่ะเคยเห็นอยู่บ่แกะให้อ้าง เอฟ ซี เพิ่นดูน่ะของใหม่น่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิอั่น
อืม
ต่อสายเพิ่น
ให้อ้ายนั่นต่อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม
ถ้าเกินใช่ไหม
ในโซลาร์เซลล์ของใหม่ของใหม่นี่คักได้มันหยังก็ได้อ่านั่นเด้
เดี๋ยวเอาไปก่อนรีโมทก็มี
บ่มีรีโมตบ่อ้ายตัวนี้
มีอยู่นี่เด้
<laughs> ก็เรียกว่ามีรีโมตตัวนี้อืม
ใช้รีโมทหรือเปล่า
แม่นใช้รีโมตปิดเปิดหั้นแหล้วนั่นเด้
อืม
โอ้ยได้ของใหม่บาดนี้เออๆ
มันก็เป็นคือเป็นแนวนี้วะ
ผัวเจ้าไปไสซั่น
ไป
หึ
ไปหาปลา
หาปลาหากุ้งน้ำเต้าปูปลาจั่งซี้บ่
อืม
<laughs> มื้อแลงนี่หุ่งแล้วเนาะมื้อแลงนี่
ครับ
อืมลูกเพิ่นอยู่มืดๆเพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่ให้แม่
บ่ให้
จักปีลูก
ให้ลูกปีปลายเด้อเนาะอืมดีมันต่อสายเขาละหุ่งแล้วได้กดตัวแดงพี่ไอ้บ่ตัวตัวตัวโนน่ะอ่ากดจะแผ่นมัน
โง่สวน
อ่าโน
โอ๊ยเราบ่ได้ใช้ถ่าน
<laughs> ไม่ได้ใส่ถ่านเนาะ
โอ้ยคือบ่ได้ติ
<laughs>
ใช้ละถ่านเจ้ามัน
เอาถ่านใส่ด้วยทางหลังเจ้าน่ะ
เออเอาถ่านหนึ่งเขาเออเขาเว้าเล่นซื่อ
<laughs>
ๆคนละถ่าน
นั่งใกล้ไฟเกินเห็นว่าก็ได้ไฟไหม้ก้นนั่นน่ะอ่าอืม
ทำสิกดลงบ่ใส่ถ่าน
อย่าว่าให้ลูกกดลิ้นเด้อเอาไว้ได้รีโมทมันเด้ออ่าบ่แม่นว่าจะให้ลูกเอาไปกดลิ้นโอ้ยตายเขารอแล้วถ่านมันรีโมทมันน่ะ
อย่าเอาไปเสี่ยงไว้จนหาบ่เห็นเลย
อืมอ่ากดตัวไหนกดจะแผ่นมันน่ะ
ตัวนี้เพิ่นบอก
ตัวปุ่มแดงใส่หยังซะนะปุ่มแดงๆใส่หยังเปิดบ่ได้ปิด
ไปต่อถูกอยู่บ่
ถึกๆมันติดติดติดเลย
ท่านก็ใช้ถูกอยู่บ่
ใส่ถ่านบ่ถึกบ่
มันก็ถูกตั่ว
ตัวนั้นต่อได้น่ะ
ได้
ได้แล้วเด้
เด้เด้ เอากดเด้
เออนี่เด้
โอ้หักแล้วบาดนี้มื้อแลงนี่บ่ได้จกตากันกับผัวแล้วมื้อแลงนี่เนาะ
อืม
<laughs>
ปิดบ่
เออ
ปิดเองอ้าว
นี่เวลามอด เคิ้นมอดเด้เนาะ
เออ
เออ
กดตัวนี้
เออมันบ่คืออัน
แล้วก็บีบเลขห้าพู้น
บ่คือตัวหนึ่งเนาะฮอดยามค่ำมันเปิดเอง
ตั้งเวลาไว้ก็ได้
เด้มันตั้งเวลาเด้มันมีบ่ตั้งเกิน
หั้นนะ
อืม
อ่า
ค่ำมามันเปิดเอง
มันมีห้าโมงอ่าโอ้ได้คักแล้วบาดนี้
ครับ เออเด้เพิ่นถ่ายรูป
อืมเอาไหมจับให้ข้อยหน่อย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่เจ้าคือบ่กิน
อืมจักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อนปะไว้ก่อนปะไว้ก่อนอ่าจักหน่อยข้อยสิถ่ายรูป
โอ้ย
เจ้าอืม เดี๋ยวคามันเอาไว้เพิ่นน่าจะหั่นเป็นติ
ตัวนี้ ขามันสิ ขาตัวนี้มันสิใส่นี่เด้อ
เออนี่มันมีเกี่ยวมันอยู่
เดี๋ยวอย่าเอาเอาอันนี้ก็ทับตรงนี้เด้อมันหยาดแผงมันเสียนะ อย่าเอาทับกัน
ให้ผัวเจ้าเอาขึ้นไว้พู้นเด้อหลังคาพู้นเด้อแผ่นมันเด้อ
ดอกไฟไว้อยู่ลุ่ม
หลังคาเรือนเจ้าของเลยบ่แม่นหลังคาเรือนผู้อื่น
อืม <laughs> อืมนะพี่น้อง อืมดีใจอยู่บ่ได้
โดย
ไฟโซลาร์เซลล์
ดีใจ
เคยใช้มาก่อนบ่
บ่
บ่เคยใช้
โดย
ก็เคยเห็นอยู่บ่ซะ
เคยเห็น
เคยเห็น
โดย
คือบ่ซื้อซะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อ
โดย
อืมเจ้าว่าจักพันอันน่ะ ฮอดบ่สาวพัน
บ่จัก
บ่จัก <laughs> เออ นี่แหละเพิ่นเห็น ในคลิปเพิ่นเลยอยากมาเบิ่ง เห็นครอบครัวเรือนชานเจ้านี่แหละ
โดย
เพิ่นก็เลยเข้ามาหา อืม มาก็บ่เห็นผัวเพิ่นเนาะพี่น้องผัวเพิ่น ไปหาปลา
พวกเพิ่นก็บ่สู้กล้องเนาะ
อืมก็บ่เข้ากล้องอีกเดะ ผัวเรานะ แต่ว่าทางน้องเรานี่ยังเอ่อ เข้ากล้องได้ดีอยู่ แม่นสิเอิ้นน้องเราว่าเราสิบแปดปี
แต่สิบแปดปีบ่
อืม อืมๆๆเสื้อผ้านี่ก็เลือก ตัวใดบ่มักก็บ่ใส่ตัวใดมักก็ใส่เด้อ
โดย
อืม อือๆๆ
อืมซ่อมรถตู้อำนาจเจริญเพิ่นฝากมาให้ไอ้เสื้อผ้านี่นะ
อืม
เพิ่นเอามาให้สองถุงใหญ่ๆ
โดย
ซ่อมรถตู้อำนาจเจริญ
<laughs>
<laughs> อ่ะรีโมท
ถือไว้เด้อ กดเบิ่งดูหะ บ่ให้มันหุ่งกินนี่กดลองเบิ่งดู เบิ่งดูลองเบิ่งลองเบิ่งเอ้าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูเป็นอยู่บ่
ปุ่มตัวใดเปิด
อ่าปุ่มตัวใดอ่าน
อีกคนอีกตัวหนึงตัวแดงๆอืม
อ่าน อ่าน
กดซึ่ง
บ่กดถึงดอกมันแหน่ยึงขึ้น นั่นเด้ มอดอ่าเป็นอยู่ซะ
อืม
อ่าๆๆ
เขาเขาเปิดไปเลยบ่ได้บ่คันเกิดรีโมทมันเสีย
ได้เราตั้งอัตโนมัติมันสิมีให้เลือกระหว่าง
อืม
เลขห้าเลขแปดห้าโมงแลงหั้นนะ
อืม
ห้าโมงเช้าปิด
อืมตั้งเอา
อาจจะเปิดแปดโมงแลงปิดแปดโมงเช้ามันก็เกินไปเนาะ
<laughs>
<laughs> ค่ำมันยังบ่ทันเปิด ก็มีแต่ห้าโมงมันเปิดให้ ขอบอ่าขอบใจอ้ายเพิ่นดูน่ะอวยพรให้เพิ่นดูน่ะ เอาลองเบิ่งดู
บ่เป็น
บ่เป็น
อ่าเว้านำนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอ อ <laughs> เอ้า
เอาเว้านำเบาแอน
ยกมือขึ้นว่าแอนสิพาเว้า อ่า ขอขอบบุญขอบคุณ
ขอขอบบุญขอบคุณ
ทางอ้ายนันเพิ่น
ขอบอายนันเพิ่น
ที่มีความเมตตา
มาเมตตา
เอ็นดู
เอ็นดู
สาวใบตอง
สาวใบตอง
ที่นำไฟโซลาร์เซลล์มาให้
ทำน้ำไผ่เอาสาวเซลให้
หรือว่านำแสงสว่างมาให้ใช้
แสงสว่างให้ให้
ให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดินทางตลอดปลอดภัย
เดินทางตลอดปลอดภัย
ให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความเจริญ
ให้ครอบครัวเพิ่นให้เจริญ
อ่า สาธุ
ครับ
สาธุ
<laughs> อ่ะทางน้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นนะพี่น้อง อืมนี่แหละคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องบ่เคยเข้า สังคมเมืองใหญ่อีกอย่างก็ยังบ่เคย อ่า นี่แหละมาถ่ายคลิปเพิ่นดุเนาะ
โดย
ต่อไปก็จักหน่อยก็บ่ย้านแล้วเนาะเห็นโทรศัพท์นี่พอจักแล่นเข้าพุ่นแล้วจักหน่อยเนาะ
อืม
อืม
กินได้จักมื้อเขานี่สามโล
สามห้าหกมื้อ
ห้าหกมื้อ
โดย
อืม
กินหรือดม
อืม
<laughs> สินานเบิดแต่สามโล
สามคน
อืม ให้แล้วนะ คือเดียวว่าให้ เสร็จเสร็จน้ำตาบ่
บ่
อื้อหือ อืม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  ทางเราก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ อ่า ที่ได้ไฟโซลาร์เซลล์นี่แหละ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็ไป ให้อ้ายเอื้อน้องเลือกเบิ่งเด้อตัวใดที่เพิ่นใช้ได้
โดย
เพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่อยากใช้ดอกเสื้อสายเดี่ยว
โดย
อันนี้มันจะออกเสื้อสไตล์เสื้อสายเดี่ยวหลายกว่าหั้นแหละ เออ คือได้ใส่เสื้องามแท้ไผซื้อมาให้มื้อนี้
เอื้อยให้
อืมเอื้อยเอาให้
โดย
อืมผู้นี้หาบ่ อืมนี่แหละเฮือนเอื้อยเพิ่นก็เนาะพี่น้องก็บ่ได้แตกต่างกันหยังหรอกอ่าเฮือนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นเอาผัวแล้วเพิ่นต้องออกเฮือนต่าง อ่าฮีตคองเพิ่น
อืม
อืม <laughs> นั่งไฟนี่ห้อยตื่นยุบเลยน่ะเนาะ <laughs> เอ้า ได้จักนาทีเลย
สิบปลาย
สิบปลายของไอ้นั้นได้จักนาทีเลย
ประมาณสิบ
สิบห้า
พอบ่
พอ
เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อฉันเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในถ้ามีโอกาส จะได้เดินทางมาเยี่ยมมายามหรือว่ามาแวะนี่แหละก็จะได้มาหาเรื่อยอยู่ดอก
โดย
คือมื้อนี้ยังบ่มีไผมาเนาะ
โดย
อ่า เอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อไปก่อน
โดย
อ่านะพี่น้องเนาะ นี่แหละมากับสมัยเพิ่นแล้วก็ไอ้นันเพิ่นมื้อนี้พาสมัยออกี
สบายด
นอกบ้านมื้อนี้ พากินข้าวนอกบ้าน <laughs> ทั้งพ่อเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อเด้อสตองเด้อ
เออ
ว่ามันเกิดสามคนว่ามันเป็นแฝดสามอะนะเลยซื้อตอง
อ่ะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย เอากลับก่อนเด้อ อ่ามาเอาไม้ก่อน อ่านะพี่น้องเอ้ยกลับก่อนเนาะพี่น้องฝนก็ตกฟ้าก็ลงโอ้เดินทางลำบากหลายทางเปื้อนเปื้อนนี่แหละเฮือนเพิ่นกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอดีนอนอุ่นนะสามคนนอนกอดกันเลยนี่นี่เนาะอ่านี่แหละอันนี้ก็จะเป็นเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอืมเพิ่นกับบุมีไผคือกันได้พี่น้องเฮือนเพิ่นนี่มีบ่เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนบ่มีคือกันเนาะบางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเพิ่นเนาะพี่น้องอ่าครอบครัวเพิ่นสาวเอ้ยน้องผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก็แม่นบ่เอ้ยน้องเจ้าสาวเอ้ยน้องเลยอืมอันนี้เอ้ยผู้ที่หนึ่งเนาะผู้นี้ที่สองบ่ผู้นี้ที่สามเนาะพี่น้องอืมนี่แหละนะพี่น้องก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไปนำพร้อมโอ้พากระแตะเฮือนเพิ่นก็ได้โอ้เนาะพี่น้องอ่าถามเอ้ยน้องเนาะพี่น้องเนาะออกเฮือนต่างผู้นี้ก็แฮ่งมีแต่มีหยังพี่น้องแพตังเอาแพตังแอมไว้เบิดเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็จะขอตัวจบคลิปก่อนเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปหน้า อี พี หน้า อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนพี่น้องไปก่อน